สวัสดีกันด้วยนะครับพี่กับผมชาแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกมไม้ ใครๆก็รู้ไหมครับลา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 โอเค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  เอ๊ะ มันออกเซิร์ฟอะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
แป้งว่า อะไร
รอแป๊บสิ เออ เว้ยก็ยังไม่มี
ใช่เว้ย
ใครเข้าเลยนะอ๋อขอโทษนะครับที่ มีเสียงรบกวนน้องผมอยู่ข้างๆครับ
เมื่อ
โอเค แป้งทำไมไม่เล่นมาครับล่ะบอกสาเหตุเขาไปเลย บอกสาเหตุเลยว่าทำไมแป้งเล่นไม่ได้ในเวลาเนาะ อะไรด้วย
นี่ร้อนจังเลย โอ้ยปะปวดร้อนแล้วโอ้ย
ใครกดไลค์ผมผม
ร้อนจังเลย
ผมผมจะให้ของเทพพูดจริงไม่ได้หรอกจีบผม
ร้อนจึง ร้อนจึง ร้อนจึง
ได้นะ จีบได้แอดใจดีรักนะครับ
แควแคว
เราชื่อชายนะผมอะชายเราอ่านวิดีโอตอนนี้ไง เอ่ออ้าว คือ S P S P P S T V ชาย อ่ะ เดี๋ยว หาส ไม่ไฟดับ
ร้อน ร้อนจัง
ไฟดับ
ไฟดับแล้วก็ไฟฟ้าไฟฟ้าแลบฟ้าผ่าไฟฟ้าผ่าไอไอที่พี่ซื้อมา โอ้ยช็อต
เอ้ยไฟดับเปล่าเนี่ย
ช็อตไง
เกิดอะไรขึ้น
ไฟช็อตไฟช็อตผ่าไฟฟ้าผ่า
ไม่นะไฟดับ โอ้ไฟดับ ไฟดับ
ไฟดับ แอร์
ไฟ
แอร์ไฟดับแอร์ ไฟดับแอร์ ไฟดับเดี๋ยวพอเกินตาย เออบักเกอร์แล้วตายแล้วโอ้ย ตัวจะร้อนตายแล้วเนี่ย จะบอกบักเกอร์เดี๋ยวก่อนเลย
พี่ตัวพี่หายไปแล้วค่ะมัน
โก้จะร้อนตายแล้วนะ
ตัวพี่หายไปแล้ว
โก้จะร้อนตายแล้วนะมาตายอยู่ตรงนี้ก็ได้
โอ้มาไฟจะทำไง
พี่บอกแผนก่อโคตาย
ฮะ
แผนก่อโคตาย
แต่โบไปหมดแก ไอ้บัมโบไฟฟ้าหมดแกเลยแต่แบบเบอร์ไปหยุดยืน ที่ดองแท้ What? Man. เยอะ
Good.
เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนที่ไฟมากันแล้วกัน